เรียนคณะกรรมการที่เคารพค่ะ ดิฉันนางสาว Kanlayanee Seesing ชื่อเล่นชื่อเฟิร์น เกิดเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2545 ปัจจุบันอายุ 22 ปีค่ะ ประวัติด้านการศึกษา จบระดับชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนคลองน้ำใสวิทยาคาร อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้วค่ะ ระดับอุดมศึกษา จบที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยค่ะ ประวัติด้านการทำงาน ดิฉันเคยฝึกประสบการณ์ที่โรงเรียนบ้านแก้ว โรงเรียนบ้านดอนสูง โรงเรียนบ้านมะขามสาครมะขามราช และโรงเรียนอนุบาลจันทบุรีค่ะ ทั้ง 4 โรงเรียนที่ดิฉันเคยฝึกประสบการณ์ มีการจัดการเรียนการสอนแบบ 6 กิจกรรมหลักค่ะ ความสามารถพิเศษของดิฉัน คือการเล่นดนตรีค่ะ งานอดิเรกคือการเล่นกีฬา คติประจำใจของดิฉัน คืออย่าคิดว่าทำไม่ได้ถ้ายังไม่ได้ลงมือทำ ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
ค่ะ ทำไมถึงอยากรับราชการครูคะ
ที่ดิฉันอยากรับราชการครูนะคะ ประเด็นแรกคือ ดิฉันอยากนำความรู้ที่ได้เรียนมา ไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์สูงสุดและประกอบอาชีพ ในการให้ความรู้แก่เด็ก เพราะเด็กเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศของเรา เมื่อเด็กมีความรู้ เด็กก็จะเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ และประเทศของเราก็จะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ ประเด็นที่สองนะคะ เป็นอาชีพที่มีความมั่นคง มีเกียรติ และมีสวัสดิการต่างๆ ในการดูแลตนเองและครอบครัวได้ค่ะ
ค่ะ และคุณคิดว่าคุณมีความรู้ความสามารถด้านการจัดการเรียนการสอนมากน้อยเพียงใดคะ
ดิฉันคิดว่าดิฉันมีความสามารถในการจัดการเรียนการสอนในระดับหนึ่งค่ะ สามารถหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องต่างๆได้ และพร้อมที่จะพัฒนาตนเองอยู่เสมอค่ะ
ค่ะถ้าเกิดคุณได้บรรจุในพื้นที่ห่างไกลนะคะจะไปไหมคะเพราะว่าเหตุใด
ดิฉันไปค่ะ เพราะดิฉันมีโอกาสได้รับบรรจุราชการ ไม่ว่าในพื้นที่ใกล้หรือไกลดิฉันก็จะไป เพราะดิฉันได้รับโอกาสนี้แล้ว ในพื้นที่ต่างๆ เด็กต้องการครูเพื่อไปให้ความรู้ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าหากโรงเรียนที่ได้ไปสอนนะคะมีข้อจำกัดด้านงบประมาณในการทำสื่อจะแก้ปัญหาอย่างไรคะ
ดิฉันจะแก้ปัญหาเรื่องงบประมาณในการจัดทำสื่อ คือขอความร่วมมือจากผู้ปกครองในการจัดเตรียมสื่อที่มีในชุมชน และใช้สื่อของจริงในการจัดการเรียนการสอนค่ะ เพราะเด็กจะเรียนรู้ได้ดีก็ต่อเมื่อมีสื่อของจริง เด็กจะเห็นเป็นรูปธรรมมากกว่านามธรรม และเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการสอนค่ะ
ต่อไปนะคะ ถ้าต้องสอนในวิชาที่ไม่ถนัด จะมีวิธีการเตรียมตัวอย่างไรคะ
ถ้าดิฉันได้สอนในวิชาที่ดิฉันไม่ถนัดนะคะ ดิฉันจะเตรียมตัวโดยการหาความรู้ในเรื่องที่จะสอนก่อนที่จะไปสอนจริง และจัดเตรียมสื่อให้สอดคล้องกับเรื่องที่จะสอน เพื่อให้เด็กเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการสอนค่ะ
ค่ะ ถ้าให้เลือกรูปแบบการสอนที่เหมาะกับเด็กปัจจุบันในยุค Generation Alpha จะเลือกการสอนในรูปแบบใดเพราะเหตุใดคะ
ดิฉันจะเลือกการจัดรูปแบบการเรียนการสอนโดยใช้การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ค่ะ เพราะเด็ก Generation Alpha เป็นเด็กที่มีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูง มีสมาธิสั้น ไม่สามารถอยู่นิ่งนานๆได้ การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning จะเปิดโอกาสให้เด็กได้ใช้ความคิดของตัวเองในการลงมือปฏิบัติทำกิจกรรมต่างๆ และสนใจที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ คุณคิดอย่างไรกับอาชีพครูในปัจจุบันคะ
ดิฉันคิดว่าอาชีพครูในปัจจุบัน เป็นอาชีพที่มีความต้องการสูงค่ะ เพราะครูในปัจจุบันควรจะมีความสามารถในการจัดการเรียนการสอนให้ทันสมัย เพื่อให้เด็กได้รับการพัฒนาที่มีคุณภาพ และสามารถพึ่งพาตนเองได้ค่ะ
ค่ะทำไมถึงเลือกเรียนครูปฐมวัยเหรอคะ
ที่ดิฉันเลือกเรียนครูปฐมวัยเพราะว่าเด็กปฐมวัยเป็นวัยเริ่มต้นแห่งการเรียนรู้ จึงอยากเป็นผู้ที่จะให้ความรู้และส่งเสริมพัฒนาการเด็กในด้านต่างๆ เพื่อให้เด็กมีความพร้อมที่จะเรียนในระดับชั้นถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ